So whatever you play, pay with Razer Gold.
และเหมือนจะมีการ confirm แบบจริงจังแล้วนะครับ ว่าพี่เอก HeartRocKer มีการ collab กับ PUBG Mobile นะฮะ สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็มี spoil เยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง supply กล่องพรีเมียมหรือแม้กระทั่งของอื่นๆอีกมากมายที่จะมาในอนาคตนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ทาง pubg เองก็ได้จัดกิจกรรมมากมายเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์ยาวจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กว่าเลยไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ สาม กิจกรรมด้วยกันนะตอนนี้นะครับ และแจกของถาวรด้วยนะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมแรกที่ผมพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Draw Your Own Dreams Monster หรือก็คือเพื่อให้เพื่อนๆได้เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงแล้วก็ได้รับคริสตัลสีฟ้ามานะครับ ใครที่สะสมไว้ได้เยอะๆนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับของ rare ๆมากมายเลยนะครับ แนะนำจริงๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมมินิสิบสี่นะครับเพียงแค่เพื่อนเล่นโหมดคลาสสิกนะครับแล้วก็กำจัดศัตรูให้ได้ครบ สี่สิบ ตัวนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับมินิสิบสี่นี้แบบถาวรไปเลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านของตัวคลาสสิกอะไรก็ว่าไปอีกด้วยนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมซูเปอร์สงกรานต์ Splash นะฮะเพียงแค่เพื่อนเข้ามารับ activity point หรือก็คือเพื่อนๆทำนู่นทำนี่ก็จะได้สะสมตรงนี้นะครับ สูงสุดน่าจะเป็น ห้าสิบ มั้งแล้วก็กดรับได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมกดรับตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมจะได้เพียงแค่ ยี่สิบ แต้ม และจากนั้นมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำภารกิจ Daily Mission ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับลูกโป่งมาปาตัวละคร pubg นะฮะ และง่ายนิดเดียวนะ เพียงแค่เพื่อนๆปาให้ได้ตรงเส้นแดงๆนะฮะ แบบนี้นะครับ และเพื่อนๆก็จะได้รับคะแนนคืนมานั่นเอง บอกเลยว่าง่ายๆไม่ยากสบายๆ อือว้าว ซึ่งของถาวรที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นทางด้านของกรอบนะครับ แล้วก็มีทางด้านของไก่ด้วยนะครับ แต่ที่เหลือก็จะเป็นของระยะเวลานะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมขอพูดถึงเลยนะ ก็มีชุดราคา หนึ่งร้อยสามสิบ ยู ซี มาให้เพื่อนๆได้ซื้อกันนะครับ บอกเลยว่าน่ารักดีอยู่นะ ผมว่าใช้ได้นะครับ Street Stroller Cover ไม่แย่นะ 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 ก็สักหน่อยแล้วกัน สักหน่อย สักหน่อย <laughs> และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืม แอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของกล่อง Supply นะครับ หรือก็คือกล่องฟรีนั่นแหละ ที่เพื่อนๆสามารถมาสุ่มได้นะครับ กล่องที่ราคาถูกที่สุดในเกมเนี่ย จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ ในบรรดา สาม กล่องนะครับ Premium Classic แล้วก็ Supply ก็คือชุดเก่านะครับ แต่ก็เป็นชุดเก่าที่ ดีอะเอาเอาจริงๆนะเป็นชุดเก่าที่ดี แล้วก็กล่อง supply ก็ไม่เคยหวังจะได้ของถาวรอยู่แล้วนะฮะ เพราะมันได้ยากมาก แต่ว่ากล่อง supply สามารถได้ของถาวรที่เป็นชมพูได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เล็งของชมพูพวกนี้อยู่ รอลุ้นได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับของแดงแล้วก็ยากไปหน่อย ยากยากเกินไปเยอะเลย และถัดมานะก็จะเป็นของที่มีสิทธิ์ที่จะมาในซีซั่นถัดๆไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือของที่หลุดออกมาทั้งหมดเลยนะ บอกเลยว่าน่าสนใจอยู่หลายอย่างมาก เพราะหลายๆอย่างมันมันเหมือนแบบเป็น teaser นะครับว่าแบบเออ ซีซั่นหน้ามีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบไหนบ้างอะไรยังไงนะฮะ อย่างเช่นแบบไอ้ไดโนเสาร์กระโดดงับเหยื่ออะไรอย่างนั้นนะฮะ มีสิทธิ์ที่จะมีการ collab กับ สักหนังเรื่องนึงไหมเป็นไปได้ไหมเพราะว่ายังมีแบบกรอบรูป survival อะไรอย่างนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ พอสมควร แต่อะไรพวกเนี้ยเข้าแน่ๆ ผมจำได้ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ด้วยนะชิบะกับน้องแมวเหมียว บอกเลยว่าน่ารักมากๆ และ Flame Wrath Avatar นี้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นชุดนะครับ เป็นกล่องพรีเมียมนะ เป็นชุดแดงนะครับ เป็นชุดแดงแต่ดูเท่มาก แต่ยังไม่มีหลุดนะ ยังไม่มีหลุด อันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ อาร์ พี ไหมถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดก็ก็เท่เหมือนกัน และที่เหลือก็เป็นกรอบรูปต่างๆ นานานะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก Summer Beach อาร์ พี เอ็ม สิบเอ็ด น่าสนใจ Diving in the Sky Rise of the Phoenix Dragon Shining เท่ดี อันนี้น่าจะเป็นกรอบฟรีมั้ง อันนี้ก็น่าจะกรอบฟรีเหมือนกันถ้าผมเดา Crystal Power Avatar Dinosaur Era Avatar เนี่ยแหละเห็นไหม เหมือนกันที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้มีสิทธิ์ที่จะแบบ collab กับหนังสักหนังเรื่องหนึ่งอะผมว่ามีนะมีมีแน่ๆผมว่ามีสิทธิ์อะมีสิทธิ์สูงมาก เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็น่าจะเดาได้เหมือนกันนะฮะว่าแบบว่าผมพูดถึงเกมไหนอยู่นะ ซีเกมสามสิบเอ็ด นะฮะ ใช่ pubg มีส่วนร่วมใน ซีเกมนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับ และเหมือนจะมีการ confirm แบบจริงจังแล้วนะครับ ว่าพี่เอก HeartRocKer มีการ collab กับ pubg Mobile นะฮะ เพราะว่ามีกรอบรูปด้วย <laughs> ของจริงว่ะ กรอบรูปไว้กรอบรูปก็สวยนะ HeartRocKer Avatar Frame Obtained from Special Event น่าสนใจ น่าสนใจ ที่เหลือก็เป็นกรอบรูปของชุดต่างๆ เนาะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ เพราะว่าผมดูแบบรวดๆไปก่อนเนี่ย ผมไม่ได้รีบดูแล้วเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้นี้เลย เออว่ะเออว่ะของจริงของจริง แล้วที่เหลือก็นั่นแหละของ spoil อีกมากมาย หลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของตัวปืนต่างๆ นานาครับ ที่ไม่รู้ว่าจะมาในกล่องไหนนะครับ บางทีมันเขียนว่า สิบ วัน ยี่สิบ วันอะไรก็ว่าไป แต่บางทีแล้วมันอาจจะเป็นปืนอัปเกรดนะ เพราะฉะนั้นดูแค่ตัวปืนและชื่อไว้ก่อนก็พอนะครับ Freddy Sport Electrotech Viking Ship โอ้นี่เริ่มดูดีขึ้น อันนี้น่าจะมาพร้อมกับปืนคาไหมคาที่เป็นปืนอัปเกรดนะครับ ไม่แน่ใจว่านี่อัปเกรดด้วยหรือเปล่านะ แต่ปืนคาอัปเกรดแน่ๆ Happy Time Arc Burden Reed อันนี้ใช่ เอ็ม เจ็ด ที่มีอยู่แล้วป่ะเนี่ย แล้วก็ เอ็ม เจ็ดหกสอง แบบ อ่ะ อันนี้มาแล้วหรือเปล่า เหมือนคุ้นๆเหมือนมาแล้ว หรือว่ายังไม่มาวะ แต่ Uzi นี้ยังไม่มาแน่ๆฮะ ผมจำได้ยังไม่มายังไม่มา Primordial Uzi สวยดี สวยดี ไม่แย่ Call of Plenty ยู เอ็ม พี เฉยๆ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า เป็นภาษาจีน อันนี้ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าก็เอ๊ะ เหมือนจะเป็นปืนอัพมั้งก็บอกเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวเวกเตอร์นะครับ ทั้งสองก็บอก เอ้ย เวกเตอร์ไดโนเสาร์เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ collab กับหนังแล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นก็เป็นตัวทอมสันนะฮะ Emerald Power เอ็ม สอง สี่ อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย Majestic Cavalry เฮ้ย หรือว่ามันจะ ผมว่ามันดีไซน์เดียวกับกระบอกเนี้ย ผมว่านะ ถ้าเกิดเป็นปืนอัพนะครับ ก็น่าจะเป็นปืนอัพที่สวยมากๆ เพราะกระบอกนี้สวยมากๆนะ ผมว่าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้สูงมาก ที่จะเป็นแบบดีไซน์เดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อนิดหน่อย เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Deadly Silence Mini เฉยๆ Savager ธรรมดามา Dazzling Plume อุ้ยอันนี้สวย ดี พี สวยมาก กระบอกนี้ชอบชอบ แล้วก็คานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวอัพหรือเปล่านะ ผมลืมแล้วเหมือนกัน แล้วก็กระทะของเขานะครับ เปลี่ยนรูปทรงเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนรูปทรงเยอะเลยแหละ กระทะ Valerian นะครับ แล้วก็ดาบ เฮ้ย ดาบเท่ดีนะ ระเบิดนะครับ เหมือนระเบิดยุคแบบ เหมือน skin ซอมบี้อะไรอย่างนั้นเลยเออ แล้วก็ระเบิด เฮ้ย ระเบิดนี้น่ารัก ระเบิดนี้น่ารัก Smoke นะครับเฮ้ย อันนี้ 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 smoke สวย อันนี้ smoke สวย ผมชอบแบบสไตล์กาแล็กซี่แบบฟ้าม่วงมากอะ Stun Grenade นะครับ หรือ Flashbang อันนี้น่าจะมาในคอลเลกชันเดียวกับตัวคาอวกาศกระบอกเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะ Molotov เฮ้ย น่ารัก ร่มชูชีพ Vibrant เฮ้ยอนิเมะว่ะ น่ารัก น่ารัก อันนี้ก็เฉยๆ น่าจะเป็นการ collab ซะมากกว่า เฮ้ย อันนี้ก็ออกแนวเมะๆนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการ collab เฉยๆ อันนี้ก็ collab เหมือนกัน Butterfinger เฮ้ย อันนี้น่ารัก ไก่ น้องไก่ แล้วก็ตัวน่าจะเป็นตัวเซตเดียวกับอวกาศนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์หรือไม่ก็ collab แล้วถัดมาก็จะเป็นช่วงของกระเป๋านะฮะ กระเป๋านี้น่ารักมากเลยครับ แล้วผมบอกเลยว่าผมเอาแน่ๆและสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบมาก แต่ผมไม่ชอบเลเวลสามเลย ผมชอบเลเวลสองมากกว่าที่เป็นกระต่ายตัวใหญ่ๆน่ารักมาก เลเวลสามแปลกๆเหมือนเหมือนหมาป่าเลย แต่ที่เหลือก็โอเค อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็น่ารักดี แต่กระเป๋าพวกเนี้ยเอาไปแบบงูไม่ได้นะ ตาย ตายสถานเดียว เฮ้ยแต่กระเป๋าจรวดก็เก๋นะ ถ้าเป็นเล่น เก๋ดี เก๋ดี อ่าและมีเสริมอีกเล็กน้อยนะครับ ได้ข่าวมาว่าแมวชิบะและตัวเพนกวินนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงฟรีนะ ย้ำว่าได้ข่าวมาเป็นอย่างนี้นะครับ ยังไม่ confirm นะ แล้วส่วนพวกหมีต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ไม่ฟรีก็คือจ่ายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่จะเล็งตัวหมีเอาไว้นะครับ ก็ต้องกำตังไว้ให้แน่นๆนะครับ เพราะพวกนี้ไม่ฟรีนะ แต่ย้ำไว้ก่อนครับว่านี่ยังไม่ confirm นะอันนี้คือแบบเท่าที่หลุดมานะครับณตอนนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้